สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวราศีกุม ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงที่มีการย้ายจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อชาวราศีกุมบ้าง และการพยากรณ์นี้สามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศี ท่านใดที่อยากทราบลัคนานะคะ ก็ใช้วันเดือนปีเวลาแล้วก็จังหวัดที่ท่านเกิด เพื่อหาจุดกำเนิดของดวงดาวแต่ละดวง ซึ่งเรียกว่าเป็นดาวกรรมเก่าหรือดาวบุพกรรมนั่นเองค่ะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และชาวลัคนาราศีกุม ดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวราหูค่ะ ดาวตัวตนยังคงได้ตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในภพเรือนสัจชะ ภพเรือนสัจชะหมายถึงเรื่องของการเดินทาง การเดินทางระยะใกล้ๆการมีเพื่อนเข้ามาสนับสนุนต่างๆ หรือว่าการที่ทำอะไรแล้วสังคมรอบด้านให้การยอมรับให้การช่วยเหลือกับตัวท่านนั่นเองค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าเมื่อดาวตัวตนของท่านมาอยู่ในภพเรือนนี้ เจ้าชะตามักจะมีในเรื่องของการได้เดินทางบ่อย การได้พบปะเพื่อนฝูงของท่าน ซึ่งจะนำมาในเรื่องของการเงินการทองด้วยค่ะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านก็คือดาวพฤหัสเข้ามากลุ่มร่วมกันอยู่ในภพเรือนนี้ แสดงว่าการที่ท่านออกไปพบเจอคน การที่ท่านผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องราวของการได้พูดคุย การได้เจรจางานในหน้างานเกี่ยวกับการโทรคมนาคม การติดต่อสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ต่างๆ หรือเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา นั่นจะส่งผลถึงเรื่องของโชคลาภ เพราะว่าพฤหัสได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นเองค่ะตัวท่านมักจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะแสวงหาความก้าวหน้าให้กับตัวเอง ท่านจะจับงานสายเทาก็ได้ หรือจะจับงานสายขาวก็ได้ มักจะมีคนที่เข้ามาเสนอรายได้ให้กับท่านหลายทางด้วยกันนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ซึ่งเรียกว่าดวงดาวเกิดความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้เจ้าชะตานั้นมีในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาค่อนข้างเยอะนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูดวงชะตาสำหรับดาวตั้งรับเดิมใครที่ผูกลัคนาแล้วก็ดูนะคะว่าทำไมเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของสิ่งต่างๆ จึงไม่เป็นไปดั่งคำทำนาย ท่านก็ต้องดูว่าสิ่งที่เข้ามากระทบหรือเจ้าชะตานั้นมีดาวตั้งรับ ซึ่งเป็นดาวให้โทษต่อกันก็อาจจะต้องผ่านอุปสรรคเรื่องราวต่างๆนั้นก่อนค่ะ และสำหรับท่านที่ดาวพฤหัสจรมาได้ตำแหน่งกาลีจรเหล่านี้ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็อาจจะมีเรื่องของความเสื่อมถอยลงไปบ้าง แต่ยังไงดาวพฤหัสอยู่ในจุดที่ให้คุณต่อดวงชะตา ก็ถือว่าเจ้าชะตานั้นมักจะผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องราวของการออกสู่สังคมนำมาซึ่งเรื่องของการเงินการทองการได้มิตรใหม่ๆนั่นเองค่ะ และในลัคนาของท่านนะคะ ในราศีกุมมีดาวพระเสาร์ซึ่งมาทับอยู่ เสาในภพนี้ถือว่าเป็นเกษตรเรือนที่สอง เพราะว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของดาวเสาร์เพราะนั้นจึงมีความเข้มแข็งค่ะและเสาเป็นเจ้าเรือนวินาศทับลัคนาส่งผลให้เจ้าชะตานั้นมีเรื่องของความไม่ยำเกรงศัตรูนะคะ ก็คือไม่กลัวอะไรใดๆที่เข้ามากระทบ ตัวท่านมักจะมีในเรื่องของลางสังหรณ์เซนส์สัมผัสพิเศษต่างๆเหล่านี้ค่ะและมักจะใช้ในเรื่องของสิ่งที่ท่านรู้ได้อย่างละเอียดรอบคอบ บางอย่างท่านมักจะเก็บภาวะอารมณ์ของท่านนะคะ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นลักษณะของการรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยม การรู้เท่าทันศัตรู การรู้ว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรกับบุคคลเช่นไร เพราะจากดาวตัวตนซึ่งมาอยู่ในภพเรือนศาสตร์ชะส่งผลให้ตัวท่านมีการพูดคุย มีการเจรจา มีการพบปะติดต่อสื่อสารทั้งเรื่องของการงาน นำมาซึ่งการเงินมากขึ้น จึงทำให้ท่านนั้นวิเคราะห์แล้วก็นำมาปฏิบัติในสิ่งที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ บวกรวมกับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ ซึ่งทำให้ดวงดาวที่ทับลัคนาอาจจะถือว่าเป็นจุดที่พินทุบาทนะคะ แต่ว่าเมื่อดาวเสาร์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์จึงรอดพ้นจากเกณฑ์ต่างๆเหล่านั้น หรือต่อให้ดาวเสาร์ของท่านมีทักษะกาลีจรเหล่านี้นะคะ เมื่อได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ไปสองปีครึ่ง ตัวท่านจะสามารถใช้ในเรื่องของการรู้ทันเล่ห์เหลี่ยม การที่สามารถเก็บภาวะอารมณ์ของตัวเอง เรียกได้ว่าเหมือนกำลังที่จะเริ่มต้นทำอะไรหรือคิดอะไรแล้วตัวท่านนั้นมีในเรื่องของความรู้ทันทั้งหมด ตัวท่านใช้ในเรื่องของการเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆ ส่งผลให้หลังจากนี้ไปหนึ่งปีการเงินการทองของท่านจะได้มาง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนการเงินได้ตำแหน่งเกษตร ก็ถือว่าดวงดาวเกิดความมั่นคงค่ะ แต่เมื่อดาวพฤหัสยกมาได้ตำแหน่งราชาโชคต่างๆเหล่านี้ สิ่งใดๆที่ท่านเคยได้วางแผนไว้ทำเอาไว้วิเคราะห์เอาไว้ท่านจะสามารถประสบความสำเร็จได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานเบื้องหลังงานเกี่ยวกับศาสตร์เฉพาะทางโหราศาสตร์การแพทย์การพยาบาลสาธารณสุข หรือว่างานออนไลน์ต่างๆ ท่านจะสามารถทำได้ดีนะคะในช่วงระยะนี้เพราะว่าเสาร์ที่ทับลัคนาก็ทำตำแหน่งโยกกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ การเงินการทองต่างๆ หรือว่าอะไรที่ท่านจะทำจะสามารถประสบความสำเร็จยืนยันได้แน่นอน และดาวค่อนข้างจะใช้ระยะเวลานะคะ เพราะว่าถ้านับจากดาวพฤหัสที่ยกมาสู่ภพเรือนสัตชะของท่าน ดาวพฤหัสก็เพิ่งเข้ามาได้แค่ไม่กี่องศานะคะ เพราะนั้นดาวจะเพิ่งเกิดการเริ่มต้น จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในทันทีทันใด ใช้ความอดทนให้มากพอนะคะ เมื่อเสาทับลัคนาเจ้าชะตานั้นจะสามารถบริหารจัดการจะสามารถทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความอดทนได้ดีค่ะ และบางท่านนะคะ เมื่อดาววินาศทับลัคก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยการไปพูดคุยพบปะ การได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าการได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่ได้กล่าวมาแล้วนั่นเองค่ะ แล้วในช่วงเดือนนี้นะคะ มาดูตำแหน่งดาวอังคารเจ้าเรือนศาสตร์ชะเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารการคอนแทคต่างๆ ก็ยังอยู่ที่จุดที่ยังคงเกิดปัญหานะคะ แต่เนื่องจากดาวได้ตำแหน่งนิดจึงถือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็อาจจะไม่ได้เยอะมากพออาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดการปรับปรุงจะต้องเกิดการปรับทัศนคติมีการพูดคุยหรือว่าระวังในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารต่างๆ ทั้งเรื่องของผู้ใหญ่แล้วก็การสื่อสารที่อาจจะเกิดให้ภาวะอารมณ์ของท่านนั้นมีเรื่องของความหงุดหงิดได้ง่ายเกิดขึ้นช่วงระยะนี้ค่ะ แต่ถือได้ว่าดาวดวงใหญ่ค่อนข้างมาให้คุณกับตัวท่าน ท่านจะระมัดระวังตัวมากขึ้น ในช่วงระยะนี้เพื่อนฝูงก็อาจจะมีบางคนที่ปฏิเสธความช่วยเหลือของท่านบ้าง หรือว่าอาจจะมีบางคนที่ต้องการให้ท่านช่วยเหลือบ้าง เรียกได้ว่าอาจจะเกิดการไหว้วานในตัวท่าน ให้มีการแก้ไขปัญหาให้กับใครบางคน หรือการออกสู่สังคมของท่าน อาจจะมีเรื่องต่างๆที่ท่านจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนั่นเองค่ะ และเชื่อว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการได้มีช่องทางการลงทุนใหม่ๆ หรือบางท่านเจ้าชะตาอาจมีเรื่องของการได้เดินทางไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนรู้กับเรื่องราวที่ท่านอาจจะรู้สึกตื่นเต้น อาจจะรู้สึกสนุกกับการที่ได้ไป การที่ได้เรียนรู้นั่นเองค่ะ เรามาดูในภพเรือนปุตตะนะคะ ซึ่งหมายถึงสิ่งใหม่ความเป็นตัวตน หมายถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับบริวารบุตรหลาน และภพเรือนนี้ก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการส่งบุตรหลานบริวารของท่านไปเรียนรู้ไปทำอะไรที่อาจจะต่อเนื่องอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานของท่านในอนาคตนั่นเองค่ะคนในครอบครัวของท่าน หรือว่าใครก็ตามที่มีความรู้ความสามารถอาจจะเป็นในลักษณะของการทำงาน หรือว่าการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ เข้ามาร่วมคิดร่วมทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ใครที่ทำธุรกิจสังหาอสังหาต่างๆ จะสามารถวางแผนต่างๆ แล้วก็ประสบผลสำเร็จได้ดีนั่นเองค่ะ แล้วก็ในช่วงระยะนี้เรื่องของบ้านเรือนต่างๆ ก็อาจจะมีการพูดคุยมีการเจรจากัน บางท่านที่ทำงานร่วมกับครอบครัวเป็นธุรกิจกงสีเป็นลักษณะของการทำงานร่วมกับคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองคนรักลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะเกิดผลดีเกิดการวางแผนงานใหญ่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ อาจจะมีเรื่องของการวางแผนบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทาง เพื่อไปเรียนรู้เพื่อไปศึกษาเพื่อไปค้นหานวัตกรรมต่างๆ ไปหาอะไรที่เป็นตัวเอง ตัวท่านและคนในครอบครัวอาจมีการพูดคุยกันมากขึ้นในเรื่องของการที่จะทำอะไรให้ก่อเกิดความมั่นคง หรือเรียกง่ายๆว่าเจ้าชะตานี้มักจะมีเรื่องของการพูดคุยเจรจาบางอย่างเกี่ยวข้องกับการลงทุนเพิ่มการลงทุนใหม่ คิดการวิเคราะห์การพิจารณาแล้วทำสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จได้ดีค่ะ มักจะมีเรื่องของการเดินทางกับบริวารกับลูกน้องของท่าน หรือการส่งลูกน้องของท่านไปเรียนรู้อะไรบางอย่าง เพื่อการลงทุนใหม่ เพื่อการที่จะทำอะไรให้เกิดความก้าวหน้า หรือตัวท่านอาจจะมีเรื่องของบริวารเข้ามาส่งเสริม ตัวท่านเองอาจมีเรื่องการเดินทาง และมีเรื่องของการได้รับความเอื้ออำนวยความสะดวกจากบริวาร ช่วงนี้บริวารหรือว่าลูกน้องของท่านหรือรวมถึงบุตรหลานของท่านที่เข้ามาเอี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำงาน จะสามารถส่งเสริมเจ้าชะตาได้อย่างดีนั่นเองค่ะถือได้ว่ามีคนที่มีความรู้มีความสามารถมีทักษะเฉพาะทางเข้ามาร่วมทำการงานต่างๆทำให้ตัวท่านนั้นสนุกเพลิดเพลินหรืออาจจะมีเรื่องของ mindset เรื่องของแนวทางดีๆที่จะแนะนำต่อกันนั่นเองค่ะส่งผลให้เรื่องราวดีๆมักจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ค่ะและบางท่านที่คิดจะหาซื้อสินทรัพย์เพิ่มซื้อบ้านซื้อรถยนต์ซื้อที่ดินต่างๆเหล่านี้ในช่วงระยะนี้คงเป็นเรื่องของการได้พูดคุยกันกับคนในบ้านนะคะแล้วก็ในช่วงปลายปลายเดือนไปแล้วก็หลายๆท่านก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้สร้างสินทรัพย์ใหม่ได้ซื้อบ้านได้ผ่อนชำระได้ในเรื่องของการกู้ยืมแล้วก็นำเงินนั้นมาซื้อสินทรัพย์นั่นเองค่ะเรามาดูเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้างนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีกุมคือตำแหน่งดาวอาทิตย์และดาวอาทิตย์ก็อยู่ในภพเรือนพันธุของท่านไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนกุมร่วมกับพุธค่ะก็ถือว่าช่วงระยะนี้คู่ครองคนรักมีความใส่ใจในเรื่องของบ้านเรือนอย่างดีแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความช่วยเหลือเอื้ออำนวยซึ่งกันและกันค่ะคู่รักคนรักของท่านอาจจะมีเรื่องของการเสนอโปรเจกต์การมีแนวคิดที่จะมีรายได้เพิ่มหรืออาจจะมีช่องทางของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่องทางของการลงทุนใหม่ๆอาจจะมีอะไรที่เป็นเรื่องราวใหม่ๆเรื่องราวที่ดีๆสำหรับท่านทั้งสองคนนั่นเองค่ะและในวันที่ สิบห้า มิถุนายนดาวอาทิตย์จะยกมาสู่ภพเรือนปุตตะช่วงระยะนี้คู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางทริปการท่องเที่ยวไปกับผู้ใหญ่ไปกับบริวารไปกับบุตรหลานหรืออาจจะมีตัวท่านเข้าไปร่วมแจมจะเป็นลักษณะของการเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจหรือจะเดินทางไปทำบุญเป็นกิจกรรมที่ดีๆเป็นกิจกรรมที่การเดินทางของท่านมักจะเกิดในเรื่องของการที่ท่านและครอบครัวของท่านเกิดความยินดีนั่นเองค่ะหรืออาจมีเกณฑ์ได้ไปร่วมงานแต่งงานได้ไปร่วมงานบุญร่วมกันนะคะเดินทางด้วยกันในลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงระยะนี้ค่ะท่านใดที่ยังว่างงานอยู่หรือว่าท่านใดที่ยังไม่มีการทำอะไรช่วงระยะนี้คู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีกิจกรรมพิเศษเกี่ยวข้องกับการงานหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของรายได้เพิ่มรายได้ของท่านหรือว่าอาจจะเป็นช่องทางที่จะทำให้ท่านนั้นเกิดในเรื่องของการได้ทำงานการได้ออกไปสู่สังคมมากขึ้นการได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับการแสดงศักยภาพของตัวท่านนั่นเองค่ะและชาวลัคนาราศีกุมนะคะจำไว้นะคะว่าดาวดวงใหญ่ก็คือตำแหน่งดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์และนาราอุดมเกณฑ์เพราะนั้นดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวที่ไม่ได้ให้อะไรง่ายๆถึงแม้จะได้ตำแหน่งเกษตรก็ตามท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมเมื่อดาวเจ้าเรือนวินาศทับลัคนา ท่านจงใช้เรื่องความอดทนให้ถูกที่ถูกทาง สิ่งใดที่ควรพูดก็พูดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สิ่งใดที่พูดไปแล้วเปล่าประโยชน์นะคะ เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่เราพูดไป เราอาจจะได้แค่ความสะใจหรือว่าอาจจะได้แค่ความถูกต้องเดี๋ยวนั้นตามแบบที่เราคิดนะคะ เพราะว่ามาตรฐานความถูกต้องหลายๆคนมักจะมีความต่างกันออกไปโดยเฉพาะสังคมปัจจุบันค่ะ เพราะว่าการที่ท่านทำอะไรไปแล้วบางครั้งท่านรู้สึกว่าท่านชนะท่านเอาชนะคนอื่นได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งต่างๆเหล่านี้มักจะมีเส้นทางที่ดีๆหรือว่าทางเลือกอื่นที่ดีที่เหมาะสม ลักษณะแบบนี้ดิฉันกำลังจะบอกว่าคิดให้เยอะๆนะคะ ก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำอะไร เพราะว่าดวงชะตาของท่านอีกหนึ่งปีนี้จะมีเรื่องของการเดินทางบ่อย การต้องผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องราวของการหาเงินหาทอง ซึ่งมีความสัมพันธ์กันและ สิบเจ็ด ตุลาคมดาวราหูจะยกมาทับในเรือนการเงินของท่าน ซึ่งอยู่ในตำแหน่งราหูค้นทรัพย์ก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจจะมีทั้งเรื่องการเดินทางและการเงินที่จะต้องเสียไป สิ่งต่างๆมีความสัมพันธ์กันก็ระมัดระวังในส่วนที่ควรเสียเพื่อความเหมาะสมหรือเพื่อการลงทุนก็ต้องเสียไปนะคะ แต่บางส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับท่าน หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหลอกลวง การปิดบังการบดบังต่างๆ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับคดีความอย่าได้เข้าไปยุ่ง อย่าได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าเมื่อดาววินาศทับลักษณ์หลายๆอย่างก็อาจจะมีเรื่องของความเดือดร้อนเข้ามาบ้าง โดยเฉพาะใครที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวตั้งรับกุมหรือเล็งกับดาวดวงนั้นแล้วทำตำแหน่งให้โทษกัน ก็จะมีความหมายตามเจ้าเรือนออกไปค่ะ แล้วแต่พื้นดวงของเจ้าชะตานั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังในเรื่องของการใช้ชีวิต ดวงดาวสิบดวงยังคงอยู่ในจักรราศีนี้ไม่ได้หายไปไหน จะอยู่ในองศาใดในภพใดก็จะกระทบกับทุกราศีทุกๆท่านทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าท่านวางแผนในการใช้ชีวิตและคลองสตินะคะ ใช้ชีวิตดำเนินไปในความถูกต้องเข้าใจถึงธรรมะ คือกฎของธรรมชาติก็คือเรื่องของความเป็นจริง การเกิดการแก่การเจ็บการตาย การไม่หลงในรูปรสกลิ่นเสียงจนมากเกินไป เพราะว่าคนเราเวลาที่เกิดมาแล้วนะคะ ก็ต้องเจอกับเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าเรื่องโศกหนีไม่พ้นแน่นอนค่ะ หากไม่อยากเจอก็ไม่ต้องเกิดแค่นี้เองนะคะ แต่เมื่อเกิดมาแล้วมีลมหายใจแล้ว ทุกๆวันทุกๆนาทีทุกๆย่างก้าวที่ท่านก้าวไป ถ้าท่านใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังเชื่อได้ว่าชีวิตของท่านก็จะอยู่ใน safe zone ได้ในจุดที่ท่านได้วางไว้นั่นเองค่ะ แต่ละคนต้องการในจุดไหนก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ว่าสิ่งใดเหมาะสมกับท่าน แต่สำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็แนะนำให้ผลักดันตัวเองไปสู่เรื่องราวของการเดินทาง การได้พบเจอเพื่อนฝูง การได้พูดคุยเจรจาต่างๆ จะทำให้โชคลาภกลับเข้ามาส่งผลถึงการเงิน แล้วก็เรื่องของการได้ support ครอบครัวด้วยนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วย ถ้าสามารถรับฟังดิฉันได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้น และเราจะมีการอัปเดตดวงชะตาให้ท่านล่วงหน้าค่ะและท่านใดที่สนใจที่จะร่วมโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร ก็บริจาคมาได้นะคะ ตามเบอร์บัญชีด้านล่างนี้ขอบพระคุณอย่างมากสำหรับท่านที่ มอบน้ำใจให้กับน้องหมาน้องแมว และขอให้กุศลนี้ส่งผลให้ท่านและครอบครัว สุขภาพแข็งแรงรักกันมั่นคงยั่งยืนนะคะ อุปสรรคใดๆก็ขอให้แผ้วพานค่ะ ท่านใดที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยก็สามารถดูได้ใน playlist นะคะ จะมีเรื่องของการผสมภพเรือน ตำนานชาติเวร และท่านใดที่สนใจจะเรียนกับดิฉันส่วนตัวก็ทัก คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้มาได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกุมใช้ชีวิตกันด้วยความระมัดระวังค่ะ เชื่อว่าปีนี้เป็นปีทองของท่าน ซึ่งท่านจะใช้เรื่องของความสามารถของท่านในการที่จะทำเงินทำทอง เริ่มต้นใหม่ในการสร้างความมั่นคงอีกครั้งสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ